สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะน้องชมพู่กับสีมาพาเฮ็ดดาบไว้ทดซ้อมนะคะ กับอุปกรณ์กับบ่มีหยังหลายเด้อค่ะหนูก็เขาร้านก่อสร้างนะคะ เขาไปซื้ออ่า เลื่อยน้อยนะคะ ลักษณะก็สิเป็นจังซี่มีแขวน้อยๆนะคะบ่อันตรายเด้อค่ะบ่คมบ่หยัง เหมาะ น้อยกระทัดรัดแล้วก็เทปใสค่ะ เทปใส แล้วก็กระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายอันนี้ชมพู่จะใส่เป็นกระดาษทรายแบบหยาบนะคะกะลองใส่เบิ่งสะก่อนถ้าแท้มันได้ผล ได้เวลาเฮ็ดดาบแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ชมพู่ก็สิเอาดาบ เอาท่อ พี วี ซี นี่ล่ะมาวัดขนาดนะคะสิบเอ็ดกำมือของชมพู่เอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
พอเฮาได้ สิบเอ็ด แล้วนะคะสิบเอ็ดกำมือแล้วเฮากะเฮ็ดบักไว้นะคะอุ๊ยบักพะนะ ขีดไว้แล้วนะคะว่าชมพู่สิเอาประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะพี่น้องขั้นตอนต่อไปนะคะเฮาก็สิตัดแบ่งเคิร์กนะคะโดยการใส่เลื่อยหน่อยของเฮานี่ล่ะ อันให้เพิ่นตัดให้ดีๆโลดเด้อค่ะ เป็นเลื่อยเป็นอีหยังก็ว่าไปเด้อ บ่ต้องใส่แบบชมพู่
ไปแล้วไปแล้ว
ได้แล้วนะคะว้า อืมเป็นไง ได้แล้วเนาะ ได้อีกอันหนึ่ง ทำการแทกนะคะ แทกหรือวัด
แทกหรือวัดนะอ่ะพอเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะตอนนี้เราเห็นมันตรงเนาะเราก็ ทำบัตรเหมือนเดิมนะคะ ทำบัตรไว้
อันแรกเสร็จไปแล้ว มา เห็ดอันที่สอง ทำการปาดเจ้าค่ะ
ไม่ได้ใส่ร้ายกันไหนทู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 ไปก็ได้แล้วนะคะใช้เวลาไม่นาน อีหลาย ใกล้ค่ะแล้วค่ะใกล้ค่ะแล้ว อีกนิดนึงนะคะ เราต้องมีความพยายามนะคะเราอย่างนั้นเราต้องพยายามค่ะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะนี่ค่ะแล้ว
เย้ ในที่สุดนะคะชมพู่ก็ได้ ดาบที่ชมพู่ต้องการแล้ว เป็นจังไหนเป็นจังไหน อ่า รู้สึกว่า <sighs> น่าสิปวดแขนหนาดูนะ เออทุกคนมันโอเคขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการคัดค่ะ
คัดเห็นมันบ่บาดมือนะคะเพื่อความสวยงามและความปลอดภัยของการใช้งานเนาะ เราก็ต้องปาดนิดนึงเนาะ เออไม่ปาดขัดหน่อยนะคะกระดาษทรายที่ผมใส่เป็นกระดาษทรายหยาบนะคะ อันอันนี้คิดเองเออเองค่ะ ตามใจชอบเลยจนกว่ามันสินี่เนาะแล้วลบเลี่ยมนิดนึงเนาะ อืมเขาก็ต้องขัดขัดจักหน่อย เออถ้ามันยังถ้ามันยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่ ก็ใส่เลยนะคะขัดอีกเลย
อืม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ชมพู่ก็ได้ทำการ ตัดแล้วก็คัดตรงปลายดาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะอุปกรณ์มีแค่เทปใส่กับกรรไกรเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนนี้บ่มีอย่างไรก็แค่พันเทปซื่อๆนะคะ กับพันไป
พันไป พันให้มันสวยงามเลยจ้า ผู้ใดอยากได้ลวดลายอย่างกับตกแต่งเอานะคะมักไผมักมันเนาะ สามารถเฮ็ดเองได้ซื้อ ซื้อท่อ พี วี ซี ซื้อใส่ซื้อร้านก่อสร้างทั่วไปค่ะขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างบาบาบามีเบิดนะคะ ใส่กระเบนแล้วเนาะ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นี่ เป็นไหนอีหลามีดาบไม่แล้ว โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะชมพู่ก็ได้เฮ็ดดาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามน้องชมพู่นะคะบ่ว่าสิเป็นในด้านต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมพู่นะคะ กับการที่เรียนสตันนะคะจังไดกะเป็นกำลังใจให้ชมพู่น้ำนะคะ อยากให้ชมพู่เฮ็ดอีหยังกะคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนเนาะการฝึกซ้อมมันก็ต้องแบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนถ้าครูบ่บอกให้เฮ็ดเท่ากับบ่เฮ็ดนะคะ ต้องให้ต้องเฮ็ดตามขั้นตามตอนเท่านั้น ห้ามห้ามแบบ ห้ามลัดเด็ดขาด ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดเฮาทำมันบ่เห็นผล มื้อที่สองบ่เห็นผล มื้อต่อๆไปต่อๆไปหนึ่งเดือนสองเดือนบ่เห็นผล แต่ชมพู่เชื่อว่าถ้าสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นั่นแหละคือแสงสว่างของเฮาเพราะฉะนั้นจงทำในสิ่งที่มันถูกต้อง จงทำในสิ่งที่ครูบอกแล้วเฮ็ดต่อไปท้อได้แต่อย่าถอยค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ